โอ้ไม่ร้อนอ่ะเหนียวตัว
เฮ็ดหยัง
จะไปอาบน้ำค่ะ
อาบหยังแต่สวยแท้
อะไรแต่สวยแต่เช้าสิ มันร้อนค่ะ บรรยากาศร้อนค่ะ
เบิ่งมันสิไปอาบน้ำเด้อ <laughs> ฝนมันแต่เช้านี่แหละ <laughs> แมบ
น้ำไม่ไหล
ออกมายัง
น้ำไม่ไหลค่ะ
<laughs>
จะไปอาบน้ำโอ่ง
เอาไปไปอาบน้ำโอ่งไป บรรยากาศทงๆพี่น้อง <laughs> น้ำก็บ่ไหลอีกต่างหาก <laughs> นี่บ่สิอาบน้ำข้างหลังนี่บ่
ค่ะ จะอาบน้ำโอ่งค่ะ
<laughs>
โอ่งรองน้ำไว้อยู่ค่ะ
เนี่ยพี่น้องมันสิอาบน้ำให้นาเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ น้ำนี่เลยเหรอ
<laughs> เออ
กระโดดว่ายเลยนะ
น้ำบ่ไหลก็ต้องให้มันอาบจั่งซี้แหละ ประหยัดดีเนาะ สิอาบน้ำนี่อีหลีบ่ ฮะ อาบน้ำให้น้าเนี่ย
ฮะ
อาบน้ำให้น้านี่ดิ
คิดว่า
<laughs>
เดี๋ยว
ถีบลงซะเนาะ
พิจารณาก่อน ไม่น่าอาบหรอกมั้ง คิดว่า
<laughs> ว่าสิอาบน้ำให้น้าอีหลีเว้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง เลาะทงเลาะทา เสียอาบน้ำในไฮ่นา <laughs> บนบ่แม่นเด้นั่นมันบ่แม่นเด้นั่นน้ำขี้หมาเด้นั่น <laughs> มาเด้อผู้ใดสิอาบน้ำขี้หมา <laughs> น้ำวิทย์ป่าเมื่อวานนี่พี่น้อง น้ำไฮ่นานี่ นั่งกอซอคือไก่เหงาแท้เนาะ
ไปค่ะเดี๋ยวเอาจริงๆแล้วค่ะไม่เล่นแล้ว
<laughs>
ใครมาทำรูไว้เนี่ยฮะ
หม่อง
โอ้ยลำ
หลุมปลาตัวนี่
ลำพังก็ไม่มีน้ำอาบแล้วมาตกหลุมอีก ไปเดี๋ยวไปอาบน้ำจริงๆแล้วค่ะไม่เล่นละไปค่ะตามกันไป
มื้อนี้มันสิอาบน้ำโอ่งว่ะ น้ำอยู่นั่นบ่ไหลอ่ะ <laughs> นำไปเบิ่งพี่น้องนำไปเบิ่ง มันสิอาบน้ำจังไดอาบน้ำโอ่งนี่ <laughs> ใส่โอ่งใส่อ่ะ <laughs> โอ่งมังกร เพิ่นสิอาบน้ำ
ลงแค่นี้เหรอ
อาบสิอาบสิอาบสิ
ไม่เอาขอตัวไปอาบน้ำก่อน
หรือว่าอาบรถ <laughs> อาบรถ อาบในโอ่งใหญ่ก็ได้โดดใส่รถเลย
ไม่ไม่ ขอไปอาบน้ำก่อน
<laughs> เอาอาบก็อาบว่ะ คือบ่โดดลงโอ่งใหญ่นี่รถ
ว่ายน้ำไม่เป็น
ฮะอาบก็อาบซะ <laughs>